นายแอน
อย่ามาหว่านเสน่ห์เป็นณเดชน์เลยวูฟ ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสพวกนายแล้ว โอกาสที่จะให้โลกเห็นว่านายไม่ใช่ตัวร้ายแบบที่เขาตราหน้ากันแต่ นายพยองหรือป๊อดเกินไปจนไม่ยอมคว้าโอกาส
เรารู้จักกันเหรอ ผมเป็นตัวร้ายในนิทานทุกเรื่อง คนมองเราว่าเลวตั้งแต่เห็นแล้ว ต่อให้ปาฏิหาริย์ช่วยเรากลับใจ ใครเขาจะเชื่อเราอ่ะ ฮะ
ผมเป็นตัวร้ายในนิทานทุกเรื่องที่พวกคุณเคยอ่านถูกตราหน้าว่าเป็นคนเลว เป็นปีศาจร้ายมาตลอดกาลมีแต่คำเหยียดหยามมันไม่มีที่ว่างให้ความเมตตาหรือน้ำตา ต้องเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ซ้ำๆเพื่อให้เจ้าชายและเจ้าหญิงได้ครองรักกันบนปราสาท พวกคุณเคยถามไหมว่าก่อนผมจะร้ายผมเคยโดนอะไรมาบ้างหรือนิทานมันแค่ต้องการให้มีใครสักคนเป็นคนที่ถูกเหยียดในจุดที่อ้างว้าง
ปาฏิหาริย์ไม่เคยมีให้ผม มีเพียงคมดาบและคำสาปแช่งที่ถาโถมภายใต้เขี้ยวเล็บที่ดูน่ากลัวหัวใจ ผมก็แตกสลายไม่ต่างใคร ปาฏิหาริย์อันเดียวที่เฝ้าคอย คือใครสักคนที่มองเห็นตัวตนข้างใน
ผมคือตัวร้ายที่พวกคุณเกลียดแต่คือคนที่ซื่อสัตย์ต่อความเจ็บปวดที่สุดถูกกำหนดให้เป็นผู้แพ้ในโลกที่ความสุขของคนอื่นไม่เคยจะหยุดปาฏิหาริย์เดียวที่มีให้กันคือการได้พบใครสักคนที่ร้ายพอๆกับฉันคนที่จะไม่ตัดสินหน้ากระดาษแต่จะรวมเดินทางผ่านนิทานที่พังทลายไปด้วยกันถ้าผมเลือกได้ผมก็อยากเป็นพระเอกที่ได้กอดเธอคนนั้นอยากมีนิทานสักเล่มที่ตอนจบผมไม่ต้องตายท่ามกลางความฝันแต่หน้าที่ของตัวร้ายคือการทำให้โลกเห็นว่าความดีงามมันมีค่าแค่ไหนยอมรับคำดูถูกยอมเป็นคนเลวเพื่อให้เจ้าชายดูมีชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ชีวิตผมไม่มีจุดจบที่สวยงามมีเพียงเท่าฐานและรอยเลือดบนหน้ากระดาษสู้มาทุกเรื่องแต่ไม่เคยชนะใจใครแม้แต่คนอ่านที่ใจร้ายและประมาทปาฏิหาริย์เดียวในใจผมคือการได้หยุดพักจากการเป็นคนเลวสักที ในโลกความจริง คุณก็อาจจะเป็นตัวร้ายในนิทานของคนอื่นเหมือนผมนิทานจบแล้วเจ้าชายมีความสุขส่วนผมก็หายไปในความมืดขอบคุณที่เกลียดกัน นิทานจบ
นายแอน
แล
อย่ามาห้ว่านเสน่ห์เป็นณเดชน์เลยวุ
ว เจ้าชายมีควา
ฉันอุตส่าห์ให้โอกาสพวกนายแล้วโอกาสที่จะให้โลกเห็นว่านายไม่ใช่ตัวร้ายแบบที่เขาตราหน้ากันแต่
มสุข ส่วนผมก็หายไปในความมืด
นายพยองหรือป้อนเกินไปจนไม่ยอมคว้าโอกาส
รู้จักเราเหรอผมเป็นตัวร้ายในนิทานทุกเรื่องคนมองเราว่าเลวตั้งแต่เห็นแล้ว
ขอบคุณที่เกลียดกัน
ต่อให้ปาฏิหาริย์ช่วยเรากลับใจ ใครเขาจะเชื่อเราอ่ะ ฮะ